โอเคแล้วครับผมก็ขอสวัสดีพี่น้องชาว ARK ทุกคนกันเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sycose นะครับโอเคนะครับก็วันนี้ผมก็จะพาคุณผู้ชมมาเล่น Ark Survival Evolved นะครับใน mod Primal Fear กันอีกแล้วเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมนะสำหรับวันนี้นะครับผมว่าผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปจับสัตว์นั่นเองแต่ว่านะครับคุณผู้ชมนะเดี๋ยวขอทุบอันนี้ออกก่อนดีกว่าโอเค เกะกะขวางทางนะครับก็ทุบออกไปโอเคผมว่าจะพาคุณผู้ชมไปจับสไปโนนะโอเคซึ่งนะครับอันของสไปโนมันใช้เป็น ซิลิก้านะครับก็คือไข่มุกนะครับผมก็ต้องการอีกเยอะเลยนะครับวันนี้ผมจะพาไปจับแต่ว่าต้องหาดูก่อนว่าจะเจอไดโนเสาร์หรือเปล่าแค่นั้นแหละ บินหาดูมันต้องมีแหละครับมันต้อง spawn นะครับคุณผู้ชมนะ นี่นะครับเป็นอันสไปโนนะอย่างต่ำมันก็ต้องใช้ประมาณเขาเรียกว่า225อันเนาะโอเคซีเมนต์ก็ใส่เข้าไปโอเคครับผมพาคุณผู้ชมไปหาซิลิก้าก่อนนะผมก็ได้เตรียมชุดประดาน้ำแบบหน่วยรบพิเศษมานะครับเป็นสีน้ำเงินเหลืองนั่นเองคุณผู้ชมนะโคตรเท่ก็มาทางนี้นะครับมันจะอยู่แถวแถวแดนหนาวนั่นคุณผู้ชมนะมันอยู่ใต้น้ำส่วนมากมันอยู่ใต้น้ำ แต่ว่าเราไม่มีสัตว์ใต้น้ำเลยผมก็ต้องไปหาจับพวกเมกาโลดอนพวกอัลฟาเมกาโลดอน Apex เมกาโลดอนนะครับคุณผู้ชมนะก็ มาทางนี้เลยมันไม่เหมือน mobile นะครับอันนี้มันต้องหาใต้น้ำเอานะครับคุณผู้ชมนะ ซึ่งค่อนข้างจะลำบากหน่อยเราก็ต้องมีชุดประดาน้ำนะครับ โอเค แถวๆนี้น่าจะมีนะถ้าเราลงไปลึกๆอ่ะทีนี้เราก็ต้องใส่ชุดประดาน้ำนะครับคุณผู้ชมนะโอเคปึ๊บนะครับ เราก็ทำการถอดชุดออกก่อน เนี่ยใส่เข้าไปเลยปึ๊บนี่คุณผู้ชมเรามีชุดประดาน้ำแบบเท่ๆแล้วคุณผู้ชมนะ โอเคคุณผู้ชมผมจะทำการลองลงไปเลยแล้วกันเอ้ยเมื่อเราใส่เท้าแบบนี้นะครับมันก็จะทำให้เราว่ายน้ำเร็วขึ้นนะครับคุณผู้ชมนะ ปากกระบงกระเบนนะครับคุณผู้ชมโอเค ว่ายน้ำเร็วขึ้นจริง ไปเลย เห็นไหมทีนี้เราก็จะสามารถอยู่ใต้น้ำได้นานขึ้นนะครับ ยกเว้น stamina มันจะหมดหรือเปล่า มันจะอยู่ใต้น้ำลึกๆเลยนะครับคุณผู้ชมนะเราต้องลงไปลึกจริงๆอ่ะถึงจะได้ เฮ้ยน่ากลัวจัด เฮ้ยลงไปอีกนะครับคุณผู้ชมนะ ลึกพอสมควรเลยถึงจะเจอ ก็ลึกแล้วนะไม่เจอนี่เจอแล้วคุณผู้ชม โอเคมาทีนี้เราก็ทำการเก็บได้เลยนะครับกดตัว E เพื่อทำการเก็บนะครับคุณผู้ชมนะ โอ้โห ก็มันจะเป็นการเปล่งประกายแบบนี้เอ้ย เดี๋ยวอย่าเพิ่งมา อันนี้เมกาโลดอน ผมไม่กลัวหรอก เพราะว่า เว้ยนั่นปลาอะไรวะ อุ้ย อัลฟา ผู้ชมดูดิ ตัวนั้นน่ะ โอ้โห 90,000 เหรอไม่กลัว มาดิ มาดิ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 โอ้ยมันถึกนะเนี่ย มันถึกนะเนี่ย มันถึกนะเนี่ยมาดิ มาดิ มาดิมาดิ มาดิ มาดิ โอเคเรียบร้อย มาหากันต่อคุณผู้ชมนะถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ต้องขออภัยเช่นเคยนะครับตอนนี้ผมคิดว่าซิลิก้าผมน่าจะพอแล้วแต่ว่า โอ้ยปลาตัวนี้อีกแล้ว คุณผู้ชมเดี๋ยวต้องรีบๆก่อน ขึ้นดีกว่าไม่อยู่แล้ว ครบ200ยังวะ โอ้100 กว่าอันเอง คุณผู้ชมยังไม่พอนะเนี่ยเดี๋ยวไปหาที่ใหม่นะครับคุณผู้ชมนะก็หิวข้าวหิวอะไร เกือบตายเลยโดนปลาไหลไฟฟ้าช็อตเอานะคุณผู้ชมนะ โอเคโอ้ตรงนี้ลูกผมอยู่ตรงนี้ แถวนี้มันทำไมไม่ค่อยมีเลยวะ ทำไมไม่อยู่บนบกวะไปอยู่ทำไมใต้น้ำ โอเคการจับไอ้เจ้าสไปโนก็ยากประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมนะ ผมจะทำการโดดลงน้ำไปแล้วนะคุณผู้ชมนะอ่ะ มา let's go ว่าแต่มันขึ้นได้ไหมวะ เดี๋ยว ขึ้นได้ไหม โอเค ปึ๊บลองดู ขึ้นได้อยู่โอเคปึ๊บ โอ้ ลงน้ำไปแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวมันทำไมลงท่านี้วะ มีซิลิก้าอยู่คุณผู้ชมนะมีแบบ ไข่มุกทะเลนะคุณผู้ชมนะอ่ะ ปึ๊บทำการเก็บมา อุ้ยอะไรอีก อึ๊บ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 โอเค มานี่โอเคแล้วครับเราก็เก็บมาจำนวนหนึ่งอุ๊ยอันนี้ปลาอะไรวะ เวล1นะ รู้สึกว่ามันจะไม่สามารถเทมได้นะครับคุณผู้ชมนะ ไม่เป็นไรเราไม่สนใจครับคุณผู้ชมนะตัวไหนเทมไม่ได้ก็ปล่อยไปเฮ้ยมาโซนนี้ดีกว่าโซนนี้ไข่มุกเยอะนะคุณผู้ชมนะ รู้สึกว่ามันจะนอนอย่างเดียวนะปลาตัวเนี้ย มีอีกไหมนั่นไงเยอะอยู่นะเนี่ย โซนนี้เยอะอยู่ อ่ะเก็บมาเลย เราน่าจะได้เกิน200ละ เดี๋ยวเราเก็บไว้รอไปทำอย่างอื่นด้วยนะครับผู้ชมนะ จะได้ไม่เสียเวลาลงมาเก็บอีกครั้ง โอ้โหวันนี้ดำน้ำอย่างเดียวครับคุณผู้ชมนะอยากเล่นน้ำมานานละ อ่ะมีชุดประดาน้ำมาลองนะครับก็เลยเอามาเล่นลองดู โอ้โห มีพวกกระเบน บินตามคุณผู้ชมนะเอ้ยลอยตามบินได้ไงวะปลามันจะบินได้ไง แต่ก็มีนะอ่ะ ก็โอเค แถบนี้มีอีกไหม มีแต่ปลาฉลามนะครับเมกาโลดอนปึ๊บนั่นไง เดี๋ยวขอเก็บก่อน เร่งงานเร่ง อย่าเพิ่งมายุ่งนะพวกหนูๆ พี่รีบ ปึ๊บโอเคทำการเก็บไป เก็บไปเลย มีอีกไหมเอ่ย มันกัดผมไม่โดนหรอกเพราะว่าผมว่ายน้ำเร็วเกินนะผมเป็นนักว่ายน้ำเก่าโอ้โหไม่ใช่ละเนี่ย เวอร์เวอร์ เฮ้ยนี่ไงเยอะจัดเยอะจัดผู้ชม ปึ๊บ ทำการเก็บมา stamina ใกล้หมดแล้วเดี๋ยวจะขึ้นละเก็บล็อตนี้เสร็จผมขึ้นละ โอ้โหได้มา100 กว่าชิ้นเยอะมากนะครับผู้ชมนะ หมดยังถ้าหมดแล้วผมจะขึ้นเลย ขี้เกียจเก็บละ โอเคผมขึ้นเลยแล้วกัน พระจันทร์ลาลับฟ้าไปนะครับดวงอาทิตย์ก็จะขึ้นต่อกันมานะครับผู้ชมนะเดี๋ยวผมจะทำการกลับบ้านก่อนแล้วกันเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาอะไรมากมายนะครับคุณผู้ชมนะ ของเราก็ได้ทำการเก็บมาเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมนะเดี๋ยวไปเจอกันครับโอเคครับผมแวะมาที่ทางนี้นะครับคุณผู้ชมนะผมได้เจอรังบีเวอร์นะครับคุณผู้ชมนะ2รัง ผมจะทำการเก็บเอาก่อนแล้วกัน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ โอเค ผมอยากได้เขาเรียกว่าอะไรนะ ซีเมนต์ โอเคไอบีเวอร์ไอบีเวอร์ ไม่ให้ตีเว้ยคุณผู้ชม โอเคไป บีเวอร์นะครับ ตัวนี้น่ากลัวนะถ้าเกาะไม่โหดเนี่ยตีเราตายได้เลยนะครับโอเคมาเดี๋ยวทำการกลับบ้านเฮ้ยเดี๋ยวเจออีกแล้วเจออีกแล้วคีบได้ไหมคุณผู้ชมนะเดี๋ยวเราลองคีบดู จับไม่ได้นะ โอ้โหน่าเสียดาย ปึ๊บกลับบ้านไม่อยู่แล้วโอ้โห ปึ๊บโอ้ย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 ทารันทูล่าเราออกไข่วะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราทำการเก็บมาเลยโอ้โหได้2อันเลยถือว่าเยอะนะเนี่ย เดี๋ยวไปดูไอโดโดกันคุณผู้ชม ไอโดโดก็ออกเหมือนกัน1อัน นานๆทีจะออกไข่นะทารันทูล่าเราก็จับมานานแล้วเพิ่งจะออกไข่ให้เรา ปึ๊บทำการใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไปแล้วก็ใส่เข้าไป ปึ๊บอานสไปโนนะครับตอนนี้ขาดเป็นซิลิก้าก็คือตัวนี้โอ้เป็นพันเลยคุณผู้ชมถ้าไม่เจอก็ หาไปเรื่อยๆนะครับ ปึ๊บกระสุนตัวนี้ใกล้หมดยังเอ่ย53ลูกน่าจะจับได้ไหมน่าจะได้นะเพราะว่ามันก็แรงของมันพอสมควรเลย ลืมถอดชุดออก อันนี้ก็ใส่ไม่ถอดเลย <laughs> โอเคทำการกดถอดออกมาคุณผู้ชมนะโอเค ถอดออกมาปุ๊บแล้วก็ทำการใส่ตัวนี้เข้าไป เรียบร้อยมาชุดเดิมละไปเดี๋ยวเราไปจับกันคุณผู้ชม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาอะไรมากมายนะ โอเคบินมาดูทางนี้ก่อนนะครับเผื่อเจอนะก็จะได้ทำการ จับไปนั่นเองคุณผู้ชมนะถ้าไม่เจอเดี๋ยวเราบินมาดูฝั่งนี้ค่อยมาดูก็ได้ โอเค บินมาบินมา ก็น่าจะเจอไหมสไปโนปกติอยู่แถบนี้มันเยอะไง โอเคไม่มีว่ะมีแต่ตัวธรรมดาเนาะ โอเค อ่ะ ปึ๊บ บินมาอุ้ย คุณผู้ชม ตัวอะไรวะนั่น ระดับอะไร เดี๋ยวผมดูก่อน ระดับอะไรวะ โอเมก้าอันโลเอ้ย น่าสนว่ะคุณผู้ชม เพศเมียด้วย เดี๋ยวเจอกันไอ้น้องชาย โอเมก้านะ ปึ๊บ โอเมก้าเลยวะ แต่ทำไมมันอยู่ตัวเดียววะ อ๋อ มันเป็นระดับที่ค่อนข้างโหดไง ก็คือพี่อยากโซโล่ไง เข้าใจไหม พี่ไม่ชอบอยู่หลายคน พี่ชอบอยู่คนเดียว โอ้โห เฉียบ ตรงไหนวะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูก่อน โอเค อันนี้ก็ตัวธรรมดา ปึ๊บ มีไหมรังวีเวอร์ โอเค ไม่มีนะครับ คุณผู้ชมนะ ปึ๊บ มาดูบอสหน่อยแล้วกัน ผมว่าผมน่าจะจัดการได้นะ โอ้ แล้วก็ลดไปรัวๆ โอ้ น่าจะสู้ไม่ได้ว่ะ ดูทรงละ โอเค ทางนี้ไม่น่ามีเนาะ โอเค เดี๋ยวเราก็ทำการบินไปเลย อุ๊ย นี่ไง ตัวอะไรอีกวะ บินไปไหนก็เจอไอ้นี่ อันนี้น่าจะเป็นระดับไม่อัลฟาก็เอเปก โอ้โห อัลฟาว่ะ น่าเสียดายนะเนี่ย โป้ง ตาย เรียบร้อย เสียดายที่มันเป็นอัลฟาคุณผู้ชม น่าเสียดายมาก ถ้าเป็นเอเปกจะดีกว่านี้ เพราะว่าเราจะได้เก็บหนังไปนะคุณผู้ชมนะ โอเค ปึ๊บ แถบนี้ไม่น่ามีอะไรหรอกเนาะ ตรงนี้ก็ไม่มีว่ะคุณผู้ชม อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเราบินไปดูทางนี้ก่อนแล้วกัน บินอ้อมแมปแล้วเนี่ย ตรงที่คิดว่าสไปโนจะเกิดอะ แต่ว่าก็เหลืออยู่หลายที่อยู่นะ โอเมก้ายังอยู่ไหมวะคุณผู้ชม เฮ้ย อันนี้สไปโนธรรมดา โอเมก้านะครับ อินโดมินัสเล็กนะครับคุณผู้ชมนะ เฮ้ย อะไร elemental วะ คอติก อยู่ไหนวะ โอ้ย นี่ไง คอติก สวยมาก ปึ๊บ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า โหดไหม มาดูพลังกัดกันนะผู้ชมนะ อุ้ย 2 ล้านนะเนี่ย โอ้โห โอ้โห ดูดิ ดูค่าพลังกัดมันนะผู้ชมนะ ปึ๊บ กัด โอ้โห ดู เอากัดคำหนึ่งแล้วอะไรเนี่ย ค่าสรุป2 ล้านอะโอเมก้า โอ้โห กัดแรงมาก ทีละแสน โอ้ my god เฮ้ย อันนี้ตัวอะไรวะเนี่ย สไปโนเทคเหรอ โอ้โห สัตว์ประหลาดชัดๆ โป้ง ตาย เดี๋ยวเราไปดูทางนี้ก่อนนะครับ คุณผู้ชมนะ บินไปเรื่อยๆเลย เฮ้ย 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 เมื่อกี้เรามาจากทางนี้ใช่ไหม อันนี้ตัวอะไรวะ แดงๆ ถ้าตาแดงนี่ใช่เลยนะ ถ้าตาแดงนี่ใช่เลย ใช่ไหม เดี๋ยวผมได้เอา kibble มาไหมวะ โอเค ผมไม่ได้เอา kibble มานะครับ ไม่เป็นไรอยู่ใกล้บ้านอยู่ตรงนี้ มา ตรงนี้แหละใช่เลยนะครับ ตัวนี้ apex นะครับ อ่านเอามาไหมวะ เอามาแต่ว่าไม่ได้เอา kibble มาคุณผู้ชม โอเค มาทำการ ยิงไปเลย เว้ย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 คุณผู้ชม นิ่งๆนิ่งๆหนูนิ่งๆ อย่าขยับ หยุดนะ นี่คือการปล้น โป้ง โดนแน่นอน100 เปอร์ เฮ้ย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 โหดว่ะ ไอ้นี่โหดว่ะ โอเค เฮ้ย อย่าหนี อย่าหนีดิไอ้น้อง โดนไป เฮ้ย อีกนัดเดียวร่วง อึ๊บ มาดิ พลังแห่ง ไอ้เจ้า เอเปกนะครับคุณผู้ชม 1 2 3 ไม่โดนว่ะ ผมว่าเราต้องไปเคลียร์ด้วยตัวเองแล้ว ปัญหาเนี่ย มันจะชอบหนีเรา ปึ๊บ กระสุนมันแรงนะ จับแค่เอเปกยังไงก็จับได้อะ ปึ๊บ นี่ไง โอ้โห ไม่โดน เรียบร้อย กระสุนอยู่ไหนวะ เฮ้ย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  กระสุน โอเค ไปแล้วล่าสุด ไปแล้วคุณผู้ชม ไปแล้ว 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 โอ้โห เฮ้ย มันทำไมไปไกลจังเลยวะ ปึ๊บ เฮ้ย มาทางนี้ไหม โอเค ปึ๊บ เรียบร้อย ร่วงไหม ไม่ร่วง ระดับเอเปกขนาดนี้ เลือดแค่ นิดเดียวคงไม่ได้ เดี๋ยววิ่งตามเลยคุณผู้ชม โอ้โห วิ่งตามเอเปก แต่ว่ากระสุนเมื่อกี้มันก็แรงจริงนะ แต่ว่าเหลืออีกนัดเดียวน่าจะร่วงเนี่ย โอเค อึ๊บอึ๊บโอเค ร่วงแล้วคุณผู้ชม เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ ร่วงนะครับ คุณผู้ชมนะ โอเค ผมลืมเอา kibble มานะครับคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวเราทำการไปเอา kibble แล้วกันที่บ้านนะครับคุณผู้ชมนะ อุ้ย อันนี้บอสอีกแล้ว ไอ้นี่อีกแล้ว โอ้โห โคตรโหด มันอยู่ใกล้บ้านผมจังเลยวะ แต่ว่าไม่น่ามาหรอกมั้ง ไกลขนาดเนี้ย แล้วไดโนเสาร์ผมก็ไม่ได้ทำอะไรให้ด้วย โอเค ทำการ craft มาเลยนะครับคุณผู้ชมนะ อานก็ไม่ได้เอาไป ไม่ได้เอาไปอะไรสักอย่างเลยนะครับคุณผู้ชมนะ ไม่พร้อมเลยเหรอ kibble เอาเดียวนะครับ น่าจะเอาอยู่นะครับ ปึ๊บ เรียบร้อย ทำการ บินไปเลย โอ้ มีบอสเกิดแถวนี้ด้วย น่ากลัวจัดอะ น่า แต่ว่ามันไม่ทำร้ายตัวอื่นนะ นอกจากเราอะ แปลกๆนะตัวเนี้ย โอเค ยัดเข้าไปนะครับ แล้วก็ โอเค ทำการ ยัดเข้าไป ออกไม่ได้อีกทีเนี้ยโอ้โห อะไรวะเนี่ย ปึ๊บทำการ ใส่อันเข้าไป แล้วก็ใส่เข้าไป เรียบร้อยครับคุณผู้ชมจับได้แล้วสไปโนนะครับคุณผู้ชมนะเป็นไงโคตรโหดโคตร god โคตรเท่ โอเคมาคุณผู้ชมเดี๋ยวผมทำการลองให้ดูแล้วกันก็ ปึ๊บทำการนะครับอัพไปเลยที่ damage ก่อนปึ๊บ เอ้าบอสหาย บอสไปไหนอะ โอเคกิฟฟินรออยู่ตรงนี้ก่อนนะลูกนะเดี๋ยวพ่อพาน้องเขาไปเดินเล่นก่อน อุ้ยโหดนะเนี่ยไม่ธรรมดาว่ะคุณผู้ชม เลือดเท่าไหร่100,000เองเหรอเดี๋ยว เลือดทำไมน้อยจังอะ เฮ้ยน้อยจริงนะเนี่ยสไปโนเลยนะ โอเค อัพไปเลย อัพไป135ก่อน เมื่อลงน้ำนะครับก็จะได้ buff อะไรสักอย่างนะครับผู้ชมนะเดี๋ยว ปึ๊บ เนี่ย buff จะขึ้นตรงข้างบนนะครับคุณผู้ชมนะ อ่ะประมาณนี้เลยปึ๊บ อัพที่ speed 440แล้วก็อันนี้ damage นะครับตัวนี้จะฟาร์มเนื้อปลาค่อนข้างดีหน่อยนะคุณผู้ชมนะเนื้อปลาฟาร์มดีมาก เดี๋ยวลองตัวเทคดูนะครับคุณผู้ชมนะตบเลย เดลิซิโนนะ โป้งโอ้โหอย่างโหดโหดมากๆเลยคุณผู้ชม เอาไปที่ damage ก่อนแล้วก็เลือดนะครับประมาณนี้นะคุณผู้ชมนะ เป็นไงโหดจัดอะ โคตรโหดอะ เป็นไง 6,000 ละ อุ้ยบอสยังไม่หายป่ะแต่ว่าผมไม่สู้แน่นอน ตัวนี้ก็ประมาณนี้นะโหดอยู่นะ แต่ว่าบอสตัวนี้ผมไม่สู้มันโหดเกินถ้าผมจับโอเมก้าอะไรนะโอเมก้าอิโดมินาเล็กได้ผมเอามาสู้แน่นอน มันน่าจะพอสูสีกันอยู่มันค่อนข้างโหดอะแต่ไม่รู้ว่าผมจะจับยังไงไง ตัวโคตรใหญ่แต่มันโคตรเท่นะแล้วก็เจอกับเจ้าโอเมก้าอโลนะครับผู้ชมนะแต่เวลน้อย75เอง เดี๋ยวเราค่อยว่ากันประมาณนี้นะครับสำหรับสไปโนนะ คลิกขวานะครับคลิกขวาคลิกซ้ายคลิกซ้ายเป็นการโจมตีนะครับคลิกขวาก็เป็นการเปลี่ยน skill จากนอนเป็นยืนนะครับจากยืนแบบ สี่ขาเป็นยืนสองขาแล้วก็ตบๆแบบนี้นะครับ กดตัว C นะครับเป็นการคำรามนะครับคุณผู้ชมนะกดตัว X มีอะไรไหมตัว X ไม่มีนะครับประมาณนี้ เวลาเดินสี่ขาก็จะเดินเร็วกว่าปกติหน่อยนิดนึงนะครับผู้ชมนะเดินเร็วกว่า2ขานะซึ่งมันก็ดีมากๆเลย ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าสไปโนนะครับผู้ชมนะโหดๆเลยนะ สำหรับถ้าใครอยากจับก็จับได้หมดเลยนะโอเค ปึ๊บทำการ อัพไปที่ เลือดแล้วกัน โอเคแล้วกันนะครับสำหรับสไปโนก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผู้ชมนะ เป็นไงถ้าใครชื่นชอบนะครับก็ฝากที่จะกดไลค์กดติดตามให้ผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมนะครับคุณผู้ชมนะ ก็สำหรับคลิปนี้น่าจะประมาณนี้แล้วกันโอเคครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม